จำได้ไหมเอ่ยว่าปีที่แล้วเราถ่ายภาพนั่งสมาธิจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะ แม้จะอยู่ในเมือง อยู่ในน้ำ หรืออยู่บนเรือ เราก็สามารถนั่งสมาธิได้ทุกที่ ปีที่แล้วเราทำโครงการ Guinness World Record สร้างสถิติโลก ภาพนั่งสมาธิที่มากที่สุดในโลก ส่งมาจากทั่วโลกถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยแปด ภาพทีเดียวเลย และปีที่แล้วรับ สาม รางวัลซ้อนเลย คือภาพนั่งสมาธิและดวงแก้วควอตซ์ดวงแก้วโรสควอตซ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และปีนี้ Guinness World Record เราก็ได้นำเรื่องของสมาธิและสันติภาพโลก โดยปีนี้หัวข้อก็คือใบปวารณาทำสมาธิเพื่อสันติภาพโลกที่มากที่สุดในโลก โดยมีเป้าหมาย หนึ่งล้านคนนั่งสมาธิ ปีนี้เป็นใบปวารณาสมาธิเพื่อสันติภาพโลก เราไปชวนคนนั่งสมาธิแล้วก็ขอให้เขาเขียนใบปวารณา เราก็ขอแค่ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด จังหวัดและประเทศ เท่านั้นเองนะ ขอแค่นี้นะ ไม่ต้องถ่ายรูปมา ไปชวนนั่งสมาธิ ขอข้อมูลกรอกมาแล้วก็นำมาส่ง ซึ่งกติกา หนึ่งคนส่งได้แค่ หนึ่งใบเท่านั้นเอง โอ้โห ปีที่แล้ว หนึ่งคนเราถ่ายหลายรูปใช่ไหมเอ่ย
ครับ
แต่ปีนี้ หนึ่งคน หนึ่งใบเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปชวนกันมาเยอะๆนะ อันที่สองนะ ก่อนเขียนให้นั่งสมาธิก่อน แล้วพอเขียนเสร็จแล้วก็สามารถส่งเป็นกระดาษก็ได้ หรือส่งแบบออนไลน์ก็ได้นะ กำหนดการนะ เดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย เราจะเริ่มทำหน้าที่ชักชวนและก็ทดสอบระบบเลยนะ ส่งใบปวารณามาเลย แต่ว่าโครงการจริงๆเนี่ยจะไปเริ่มวันที่ หนึ่ง สิงหาคม เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันดีนะ วันประกาศการเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แล้วก็ไปสิ้นสุดออกพรรษา ก็ตีว่า สาม เดือนนะ เอา สามสิบเอ็ด ตุลาคม ระยะเวลา เก้าสิบสอง วันนะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ย ใครคนหนึ่งให้ความสำคัญมากเลยนะ ได้ฝากข้อความมาถึงว่าต้องนั่งจริงๆ ถ้านั่งจริงๆ สุดยอดเลย ไม่จริง ไม่เอา ไม่อยากได้ อยากได้ที่นั่งจริงๆ นั่งให้ตัวเอง บรรพบุรุษ และแผ่เมตตาให้สันติสุขเกิดขึ้นในโลก ล้านดวง ล้านใจ เรื่องสมาธิต้องเอาจริงๆ ถ้าไม่จริงได้รางวัลมาก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เราจะสร้างสันติภาพโลกจริงๆ สันติแปลว่าหยุด ภาพคือภาวะ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าหยุดนิ่ง ไม่มี บุญจะได้ไปถึงบุพการี เป็นบุญของพวกเรานะ ที่จะนั่งเองด้วย แล้วก็ไปชักชวนบุคคลอื่นให้มานั่งสมาธิด้วยนะ ซึ่งปีนี้เรามีเป้าหมาย หนึ่งล้านคน หนึ่งล้านดวงใจ รวมใจทำสมาธิสร้างสันติภาพโลก บูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย เดี๋ยวเรามาดูสปอต Guinness World Record กัน
ความขัดแย้ง
ความรุนแรง การทำลายล้าง สงคราม สาเหตุของปัญหาเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากความเร่าร้อนภายในใจของมนุษย์ทุกคน หากทุกคนในโลกนี้ดับความเร่าร้อนภายในใจของตนเองได้ จะสามารถยุติสงครามภายในใจได้ และสงครามภายนอกก็จะยุติลงเช่นกัน การทำสมาธิคือการทำจิตใจให้สงบจนได้สัมผัสถึงสันติสุขภายในที่แท้จริง สันติสุขภายในนี้เองจะนำไปสู่สันติภาพภายนอก และนำไปสู่สันติภาพโลกในที่สุด โครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก ขอเชิญทุกท่านร่วมนั่งสมาธิ และร่วมใจเขียนใบรวมพลังเพื่อสร้างสันติภาพโลก โดยมีเป้าหมาย หนึ่งล้านคน ทำสมาธิเพื่อสร้างสันติภาพโลก สามารถเขียนใบรวมพลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมดิเทชันฟอร์พีซ ดอท เน็ต ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สันติภาพโลกเริ่มต้นด้วยสันติสุขภายใน